สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องหมวยค่ะ
พี่น้องพาผู้ใดมาคะเมื่อนี้มารับน้องหมวยนะคะ คุณหมอให้มารับกลับบ้านนะคะ คุณแม่ก็เลยมาอ่าสัมผัสน้องหมวยให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนะคะที่ว่ามาเห็นเพิ่นแล้วสิถามเพิ่นเป็นจังใดเพิ่นอยู่ข้างในนะคะ อาการของน้องเป็นจังใดบอกสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังดูค่ะพี่น้อง
โอ้ย พี่น้องอยู่สิบสี่มื้อปานมาอยู่สิบสี่ปีเอาโลด
อ่าเจ้าเป็นจังใดจะมีความสุขบ่อยู่นี่
อยู่นี่ก็มีความสุขอยู่กินยาซุมื้อ
เออมานี่เจ้าคิดได้บ่
กินแล้วก็นอนคิดได้แล้ว
เออเป็นแต่เป็นแต่จิตใจเข้มแข็งขึ้นมาบ่คะ
เป็นตาจิตใจเข้มแข็งขึ้นมาอยู่ค่ะ
เออมานี่คิดได้สิเลิกบ่
เลิกค่ะเลิก
บอกพี่น้อง เอฟ ซี เลยค่ะอ่ะบอกพี่น้อง
เลิกอัตโนมัติจ้า บ่อยากแก้เสื้อแก้ผ้าย่างนำหนทางจ้า
อ่ะพี่น้องเอ้ยนี่คือความคิดของเราณวันนี้นะคะ พี่น้องที่คุณแม่สัมผัสนั่งพี่น้อง เอฟ ซี ให้กำลังใจหลายเจ้าเฮ็ดจังใดกับเพิ่นเจ้าขอบคุณกับเพิ่นไป
จ้า ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ส่งกำลังใจเข้ามาให้น้องหมวยเด้อจ้า ก็สิเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตและต่อสู้กับชีวิตต่อไปจ้า ถึงมันสิบ่เซาจดกดแต่ก็สิพยายามเซาเพื่อ เพื่อครอบครัวจ้า
อ่าอ่ามีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าถ้าคุณแม่ดูแลบ่ไหวเดี๋ยวให้ผมดูแลให้บ่ครับคุณแม่อ่าอันนี้เจ้าเจ้าเจ้าอยากอันมีครอบครัวบ่ เอฟ ซี เพิ่นถาม เอฟ ซี เพิ่นฝากถามว่าน้องหมวยเจ้าคิดอยากมีครอบครัวบ่อันนี้คุณแม่ถามให้เราเด้อค่ะฟังคำตอบของน้องหมวยค่ะ
น้องหมวยก็อยากมีครอบครัวอยู่ล่ะจ้าแต่ว่ามันหั้งมีลูกสาวผู้หนึ่งแม่ร้างนะจ้า
อ่านะคะ อ่า อ้าวน้องหมวยตอบไปแล้วนะคะคือพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฝากถามเนาะคุณแม่ถามให้ว่าน้องหมวยอยากมีผู้บ่าวบ่อยากมี เอฟ ซี บ่ลูกหนึงเพิ่นก็บ่ตีเพิ่นว่าก็เลยสัมภาษณ์แล้วก็ฟังน้องหมวยเว้านะคะพี่น้องก็คุณแม่ก็ถามให้เราเด้อเป็นจังไดก็พิจารณาเอานะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจขอบคุณคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีเด้อขอบคุณทุกหน่วยงานที่ยื่นมือมาช่วยนะคะขอบคุณทางโรงพยาบาลศรีธาตุสภ.ศรีธาตุอ่าขอบคุณเป็นอย่างสูงคือโรงพยาบาลธัญญารัตน์วังสามหมอนะคะที่ดูแลน้องหมวยเป็นอย่างดีถึงจะเป็นระยะเวลาแค่สองอาทิตย์คุณแม่ก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า